สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มหาสงครามสะเทือนโลก เรื่องราวของพลทหารอังกฤษสุดธรรมดาคนหนึ่งที่จู่ๆชีวิตของเพื่อนทหารนับพันมันดันมาขึ้นอยู่กับเขา เพราะว่าสกอร์ฟิลพระเอกของเราเขาได้รับมอบหมายให้ไปส่งสารบางอย่าง เพื่อบอกให้กับนายพลแนวหน้าได้รู้ ซึ่งถ้าเกิดสกอร์ฟิลเขาทำไม่สำเร็จ ทหารทั้งกองทัพไม่เว้นใครหน้าไหน พวกเขาก็คงจะไม่ได้กลับไปเจอคนที่รักอีกแล้ว และเมื่อเขาต้องปกป้องชะตาของคนนับพัน สกอร์ฟิลกับเบคสองพลทหารเพื่อนรัก พวกเขาทั้งสองคนก็เลยต้องบุกฝ่าดงกระสุน รวมถึงภัยอันตรายมากมาย เพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ โดยที่ในท้ายที่สุดพระเอกของเราจะทำได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงระหว่างทางเขาจะต้องเสี่ยงตายมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาในวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็จะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ได้มีทหารจากนานาประเทศกำลังสู้รบแย่งชิงดินแดนกันอย่างดุเดือดมากๆทว่าระหว่างที่ชะตาของประเทศกำลังอยู่บนเส้นด้ายพลทหารอังกฤษสองนายอย่างตัวเบลกแล้วก็สกอร์ฟิลพระเอกของเรา ทั้งสองคนก็กำลังนอนอยู่กลางทุ่งหญ้าอย่างสุขสบายใจ ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วที่ความสุขมันมักจะผ่านไปไวเสมอ เนื่องจากไม่นานนักจ่าที่เป็นหัวหน้ากองร้อยเขาก็ได้เดินมาใช้เท้าเขี่ยปลุกให้เบคตื่นขึ้น ส่วนเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขามีงานอะไรบางอย่างให้เบคทำอีกอย่างเขาก็ยังบอกกับเบรกมาด้วย ว่าให้เลือกพลทหารมากับเขาคนหนึ่งจะเป็นใครก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นเบรกเขาก็เลยไม่รอช้า ยื่นมือดึงสกอร์ฟิลเพื่อนรักให้ลุกตามเข้ามา ด้านสกอร์ฟิลที่คิดไปว่ามันคงไม่ใช่งานที่มันยากเย็นอะไร ถึงแม้เขาจะมองหน้าเพื่อนแล้วหยุดคิดอยู่พักหนึ่งแต่ในที่สุดพระเอกของเราก็เลือกเดินตามเพื่อนรักของเขามาจนได้ ซึ่งระหว่างทางที่กำลังเดินไปหาจ่าเบรกกับสกอร์ฟิลก็พูดคุยสัพเพเหระกันไปเรื่อย และจากการคุยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าที่เขามาที่นี่เพราะเขาคิดว่าการมาเป็นทหารในกองทัพ มันคงสุขสบายกว่าการเป็นบาทหลวงที่หมู่บ้านละมั้งแต่พอได้มาลองดูแล้ว การเป็นทหารมันก็ลำบากโคตรๆอย่าหวังว่าจะได้กินไก่กันเลย กับอีกแค่ขนมปังที่รสชาติเหมือนกับรองเท้าเก่าที่สกอร์ฟิลเขายื่นมาให้ แค่ได้กินอาหารคำนี้มันก็ดีมากโขแล้ว ด้านสกอร์ฟิลก็เลยพูดปลอบใจเพื่อนรักไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้านายก็ได้กลับไปกินไก่แล้ว อดทนรออีกหน่อยก็แล้วกันทว่าเบรกก็ได้ตอบกลับมาทันทีว่าคงไม่ได้กินแล้วแหละ เนื่องจากใบลาของเขามันก็ถูกยกเลิกเพราะว่าอะไรไม่รู้ แถมระหว่างที่สองเพื่อนรักเดินคุยกันมาเมื่อกี้เหล่าบรรดาทหารรอบๆพวกเขาก็ดูชุลมุนกันแปลกๆ ซึ่งทั้งสองคนก็บังเอิญได้ยินว่ามีคำสั่งด่วนอะไรมาสักอย่าง บวกกับที่หลังจากที่เดินไปเจอจ่าที่เรียกเขามาเมื่อกี้ เบรกก็รีบถามไปว่ามีคำสั่งด่วนอะไรมาบ้างไหม อย่างไอ้พวกการโจมตีครั้งใหญ่อะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งถ้ามีคำสั่งแบบนั้น พวกเราก็คงได้กลับบ้านกันก่อนคริสต์มาสทว่าจ่าก็ได้หันมาพูดดับฝันเบรกไปทันที ยังไงท่านนายพลคงไม่อยากสั่งให้โจมตีในตอนที่หิมะตกหรอก อีกอย่างพวกนายทั้งสองคนก็จะได้เข้าไปเจอนายพลแล้วนะ แต่งตัวให้มันดีหน่อยก็แล้วกัน ไม่แน่ถ้าเกิดพวกแกโชคดีอาจจะถูกท่านนายพลส่งไปทำภารกิจก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นเบรกก็เลยหันมาคุยกับเพื่อน ในเมื่อท่านนายพลก็มาเองแบบนี้มันคงเป็นเรื่องสำคัญมากแน่ๆ ก่อนจะเข้าไปข้างในเบรกกับสกอร์ฟิลก็เลยตื่นเต้นกันอยู่ไม่น้อย ซึ่งหลังจากที่เข้ามาแล้ว ฝั่งนายพลก็ถามถึงชื่อของทั้งสองคน และหลังจากที่เบรกกับสกอร์ฟิลได้แนะนำตัว ตัวนายพลก็ถามว่าเบรกเขามีพี่ชายที่เป็นร้อยโทที่กองพันดีวันสองใช่ไหมเบรกได้ตอบกลับไปทันทีว่าใช่ครับซึ่งพี่เขาก็มีชื่อว่าโจเซฟพอรู้แบบนั้นนายพลก็ถามต่อว่านายใช้แผนที่เป็นใช่ไหมตอนนี้กองพันดีวันสองกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่กากบาทในแผนที่นายพลเขาอยากรู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะตามไปทันทว่าพอเห็นจุดที่นายพลชี้เบรกก็ไม่เข้าใจมากๆจนพระเอกต้องเอ่ยปากถามว่าตรงนั้นมันเป็นเขตของกองทัพเยอรมันไม่ใช่หรอฝั่งนายพลก็ตอบว่าใช่แต่ตอนนี้พวกมันก็ถอยไปแล้วและนายพลแมกกาซี่ก็ได้รายงานมาหาเขาเมื่อเช้าว่ากำลังจะพากองกำลังของเขาตามมาจัดการกับพวกเยอรมันให้สิ้นซากแต่พวกเราก็ได้ข่าวมาจากสายว่าไอ้ฝั่งเยอรมันมันน่าจะถอยกันตามแผนและไม่แน่พวกมันน่าจะตั้งแนวรับรอจัดการกับแมกกาซี่อยู่แล้วก็ได้จากข่าวนายพลก็รู้มาว่าห่างไปสามไมล์จากจุดที่เขาชี้เมื่อกี้ที่ฐานของพวกมันพวกเยอรมันได้ดัดแปลงปืนใหญ่ที่พวกเราไม่รู้จักเตรียมเอาไว้รวมถึงฝั่งมันก็ยังมีเครื่องบินรบที่นายพลแมกกาซี่ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองมาก่อนด้วยหมายความว่าไอการที่แมกกาซี่จะพากองทัพตัวเองบุกไปถล่มฐานทัพของพวกเยอรมันให้สิ้นซากโดยที่เขาก็หวังว่าการรบในครั้งนี้มันจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายที่จะพาชัยชนะมาหาพวกเราแต่แมกกาซี่ก็ไม่รู้เลยว่าการสั่งให้โจมตีในเช้าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นแผนและความคิดที่ผิดมหันต์มากแค่ไหนซ้ำร้ายในตอนที่พวกมันถอยกันไปเหมือนกับว่าพวกมันก็จะตัดสัญญาณโทรศัพท์ของฝั่งเราด้วยเพื่อไม่ให้สิ่งที่แมกกาซี่ทำมาตลอดมันเสียเปล่ารวมถึงปกป้องชีวิตของเพื่อนทหารทุกคนที่นี่นายพลก็เลยอยากฝากฝังให้เบรกกับสกอร์ฟิลด์นำจดหมายสั่งหยุดการโจมตีของเขาไปส่งให้กับนายพลแมกกาซี่ถึงมือให้ได้ถ้าพวกเขาทำไม่สำเร็จฝั่งเราก็คงเสียทหารประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นายแถมหนึ่งในนั้นก็คงจะมีพี่ชายของเบรกอยู่ด้วยพอพูดจบนายพลก็ถามทิ้งท้ายว่าทั้งสองคนจะไปทันไหมตัวเบรกก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าไปทันครับและหลังจากที่เบรกกับสกอร์ฟิลด์ตบปากรับภารกิจมาพวกเขาทั้งสองคนก็ไปรับข้าวของที่จำเป็นกับร้อยโทรวมถึงร้อยโทก็ได้บอกกับพวกเขาว่าให้มุ่งหน้าไปตามทางริมน้ำตะวันตกเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อถึงนอร์แมนแลนด์ให้เอาจดหมายนี้ส่งต่อให้กับพันตรีสเตวิสันหลังจากนั้นก็ให้ข้ามเขตนอร์แมนแลนด์มุ่งหน้าต่อไปอีกแต่ทว่าสกอร์ฟิลด์พระเอกของเราก็รู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาเพราะว่าไอการเดินทางกลางวันเนี่ยมันคงเสี่ยงเจอศัตรูมากๆมิหนำซ้ำพอไปถามนายพลว่าในภารกิจนี้มีแค่เขาสองคนใช่ไหมตัวนายพลก็ตอบกลับมาว่าการทำอะไรด้วยคนจำนวนน้อยๆเนี่ยมันปลอดภัยที่สุดแล้วแต่ทว่าฝั่งเบรกที่เขาคงเป็นห่วงโจเซฟพี่ชายสุดๆถึงแม้สกอร์ฟิลด์จะดูกลัวแล้วก็สับสนอยู่ไม่น้อยเบรกที่ไม่อยากเสียเวลาเขาก็รีบเดินจำอ้าวแทบจะไม่รอเพื่อนรักเขาเลยด้วยซ้ำเพราะยังไงถ้าเกิดพวกเราไปไม่ทันขึ้นมาสงครามครั้งนี้มันคงจะไม่จบง่ายๆและที่สำคัญที่สุดพี่ชายของเขาก็คงจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าแม่อีกแล้วนั่นก็เลยทำให้ถึงแม้สกอร์ฟิลด์จะบอกให้เบรกหยุดและลองคิดดูก่อนแต่ในเมื่อนั่นก็เป็นพี่ชายเขาพวกเราจะเสียเวลาคิดทำไมซึ่งระหว่างที่กำลังเดินเถียงกันมาเรื่อยๆหลังจากที่เดินเข้ามาใกล้เขตนอร์แมนแลนด์ที่เป็นแนวหน้าทั้งสองคนก็เริ่มเจอเพื่อนทหารที่บาดเจ็บน้อยบ้างหนักบ้างสวนเข้ามาทั้งเบรกกับสกอร์ฟิลด์ก็เลยมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีมากนะมีหนำซ้ำเบรกที่คงรีบมากๆเขาก็บังเอิญเดินไปชนเพื่อนทหารที่บาดเจ็บจนเกือบจะมีเรื่องกันไปแล้วโชคยังดีที่สกอร์ฟิลด์เขาเข้ามาช่วยเคลียร์ให้โดยที่สกอร์ฟิลด์ก็ให้เบรกขอโทษรวมถึงเขาก็ได้บอกว่านี่เป็นคำสั่งด่วนของท่านนายพลให้เราสองคนผ่านกันไปเถอะจากคำพูดเมื่อกี้สุดท้ายพวกยอร์กก็เลยยอมปล่อยให้เบรกกับสกอร์ฟิลด์ผ่านเข้ามาทว่าถึงแม้จะผ่านเข้ามาได้ ทั้งสองคนก็ต้องเจอเข้ากับข่าวร้าย เนื่องจากพันตรีสเตเวนสันได้ถูกฆ่าตายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนนี้คนที่ขึ้นเป็นหัวหน้าแทนก็คือร้อยโทเลสลี่ที่กำลังนอนพักอยู่ ส่วนทางฝั่งเลสลี่ที่ตอนแรกคิดว่านายพลจะส่งคนมาช่วยทว่าพอเขารู้ว่าไม่ใช่แบบนั้นเลสลี่เขาก็ดูจะหัวร้อนมากๆ อีกอย่างพอเบรกกับสกอร์ฟิลบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนต้องข้ามตรงนี้ไป เลสลี่เขาก็สงสัยว่าไอ้สองคนนี้มันบ้าหรือเปล่า ข้างหน้ามันคือแนวรบของพวกเยอรมันเลยนะ แต่ยังไงซะหลังจากที่เลสลี่เขาได้อ่านจดหมายจากนายพลดูแล้ว เขาเองก็ไม่ค่อยอยากเชื่อมากนัก เพราะว่าเมื่อคืนเขาเพิ่งจะเสียทหารที่สั่งให้ไปวางลวดหนามป้องกันอยู่เลยนะ ซึ่งก็ยังโชคดีที่เลสลี่เขาพอช่วยกลับมาได้บ้าง พอเห็นว่าเลสลี่ไม่เชื่อเบรกกับสกอร์ฟิลก็เลยย้ำเรื่องนี้ไปว่านายพลมั่นใจมากๆ อีกอย่างพวกมันก็ยังมีทั้งปืนใหญ่แล้วก็เครื่องบินรบลำใหม่ด้วยทว่าเลสลี่ก็ดูจะไม่ค่อยสนใจอะไรมากอยู่แล้ว เขาได้บอกให้ทั้งสองคนเลิกพูด พร้อมกับเดินพามาดูจุดสิ้นสุดของฐานเขา เลสลี่เขาได้บอกให้เบรกกับสกอร์ฟิลเดินตรงมุ่งหน้าไปทางซ้าย หลังจากที่ผ่านสนามรบที่มีศพม้านอนอยู่ พอไปถึงจุดที่มีลวดหนาม พวกทหารเยอรมันจะเฝ้าห่างจากจุดนั้นไม่เกินร้อยหลา ยังไงพวกแกก็ระวังตัวกันไว้แล้วกัน และถ้าเกิดมันมืดจนมองอะไรไม่เห็น พวกแกก็ตามกลิ่นม้ากันไปต่อเรื่อยๆ เอาเดินขึ้นตรงบันไดนี้ขึ้นไปนี่แหละ ถ้าเกิดโชคดีไม่ถูกยิง เลสลี่ก็ได้ย้ำให้เดินเกาะแนวลวดหนามเอาไว้ ไม่ต้องคิดเผื่อว่าพวกฉันจะตามไปช่วย ถ้ายังไม่มืดคนของเลสลี่ทั้งหมดจะไม่ไปไหนทั้งนั้น สุดท้ายถ้าพวกแกดวงดีอยู่รอดกันจนผ่านไปได้ เลสลี่ก็บอกว่าใช้ปืนพลุไฟที่เขายื่นให้นี้ ยิงขึ้นฟ้าเพื่อส่งสัญญาณให้กับพวกเขาได้รู้ และก่อนพลทหารทั้งสองคนจะเดินขึ้นไป เลสลี่เขาก็ได้พูดอวยพรให้กับเบรกแล้วก็สกอร์ฟิลแต่เขาเองก็ได้ส่ายหน้าไปด้วย เนื่องจากเขาก็รู้ดีว่าโอกาสรอดของทั้งคู่มันน้อยมากแค่ไหน ซึ่งพอเบรกกับสกอร์ฟิลได้ปีนขึ้นไปแล้ว พื้นที่ข้างบนพวกเขาเหมือนกับมีแต่เศษซากสงครามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการสู้รบ ศพของม้า หรือแม้กระทั่งศพของทหารทั้งสองฝั่งก็ยังมี มีหนำซ้ำพอเดินมาสักพัก มันก็ยังมีเครื่องบินรบบินผ่านหัวพวกเขา จนทำให้เบรกกับสกอร์ฟิลต้องรีบพุ่งตัวลงไปซ่อนในแอ่งน้ำ เนื่องจากพวกเขาก็กลัวว่าทหารบนเครื่องจะเห็นเข้าทว่ามันก็ยังโชคดีที่พวกเขายังรอดกันมาได้ จนในที่สุดสองพลทหารเพื่อนรักทั้งสองคนก็ได้เดินมาสุดฝั่งลวดหนามของอังกฤษ พอถึงตรงนี้สกอร์ฟิลก็ได้ใช้มือดึงลวดหนามเพื่อให้เพื่อนผ่านเข้าไป แต่พอมาถึงตาเขาพระเอกของเรากลับโชคร้ายถูกลวดหนามแทงเข้าที่มือ หนักไปกว่านั้นข้างหน้านี้มันก็เป็นแนวรบของพวกเยอรมันแล้ว นั่นก็เลยทำให้สกอร์ฟิลไม่มีเวลาดูแผลตัวเองหรอกนะ เพราะว่าตัวเขากับเบรกก็ต้องรีบชักปืนขึ้นมา ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันจ่อปืนดูลาดเลาไปซ้ายขวา เผื่อว่าถ้าเกิดมีทหารเยอรมันฝั่งศัตรูโผล่ออกมา ทั้งสองคนจะได้ยิงจัดการกับพวกมันได้ทันเวลานั่นเอง แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเยอรมันจะถอยกันไปหมดอย่างที่นายพลว่าจริงๆ เพราะหลังจากที่เช็คดูแล้วเบรกกับสกอร์ฟิลก็ไม่เจอพวกเยอรมันเลย อีกอย่างร่องที่มันเป็นเส้นทางที่พวกเขาต้องเดินหน้ากันต่อไป เส้นทางที่ว่านั้นมันก็เหมือนจะถูกดินปิดกั้นไปแล้ว เบรกก็เลยบอกกับสกอร์ฟิลไปว่าอุโมงค์ตรงหน้าเขา มันคงจะเป็นทางผ่านที่ใช้ไปข้างหน้าละมั้ง และด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนก็เลยเปิดไฟฉายเดินตรงมุ่งหน้าเข้ามาข้างใน ซึ่งพอเข้ามาปรากฏว่าข้างในมันก็น่าจะเป็นโรงนอนของพวกทหารเยอรมันมาก่อน แต่ที่น่าแปลกก็คือตอนนี้พวกมันไม่ได้เหลืออะไรเอาไว้สักอย่าง รวมถึงในแต่ละเตียงมันก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างถูกแขวนเอาไว้ซ้ำร้ายในเส้นทางที่เบรกกับสกอร์ฟิลควรจะมุ่งหน้ากันไปต่อ ตรงนั้นมันก็มีกับดักระเบิดของพวกเยอรมันถูกติดตั้งเอาไว้ ซึ่งก็ยังดีที่ระหว่างสำรวจสกอร์ฟิลเขาบังเอิญไปเจอเขา แต่ทว่าพวกเขาก็โคตรจะซวย เนื่องจากระหว่างที่กำลังลังเลว่าจะเอายังไงต่อ มันก็มีเจ้าหนูบ้าตัวหนึ่งจากไหนไม่รู้ เจ้าหนูนี่มันได้ลากถุงที่มันห้อยอยู่ตรงเตียงมาตรงระเบิด สกอร์ฟิลพระเอกของเราที่ยืนอยู่ตรงหน้าระเบิดพอดี เขาก็เลยซวยถูกแรงระเบิดอัดเขาอย่างจัง ขนาดที่ว่ามันก็มีหินรอบๆหล่นลงมาทับเขาเต็มไปหมด ซึ่งก็ยังดีที่ฝั่งเบรกเขาไม่ได้เป็นอะไรมากนัก พอได้สติกลับมาแล้ว เบรกก็เลยรีบขุดสกอร์ฟิลเพื่อนรักออกมาจากกองหิน เพราะถ้าช้ากว่านี้ไม่แน่อุโมงค์มันอาจจะถล่มลงมาก็ได้ และแล้วหลังจากที่เขาฉุดสกอร์ฟิลขึ้นมาได้สำเร็จ เบรกก็รีบลากสังขารของสกอร์ฟิลออกมาจากอุโมงค์ โดยที่ถึงแม้จากแรงระเบิดเมื่อกี้มันจะทำให้สกอร์ฟิลเขามองไม่เห็นทว่าเบรกก็ได้บอกให้พระเอกของเราเชื่อใจกระโดดตามเข้ามา จนในท้ายที่สุดถึงแม้จะทุลักทุเลกันมากๆ เบรกก็สามารถพาสกอร์ฟิลหนีตายออกมาจากอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งพอรอดมาแล้วสกอร์ฟิลก็ได้ใช้น้ำทั้งหมดล้างตาเขา พร้อมกับที่ระหว่างนั้นก็พูดด่าเบรกไปต่างๆนานา จนเบรกที่หัวร้อนเหมือนกัน เขาก็เลยพูดไล่ให้สกอร์ฟิลกลับบ้านไปสิ อีกอย่างเขาก็ไม่รู้สักหน่อยว่าจะถูกส่งมาทำภารกิจที่เสี่ยงตายแบบนี้ และยังไงซะถึงแม้สกอร์ฟิลเขายังบ่นไม่เลิก เบรกเขาก็ยังทำหน้าที่ตัวเอง ด้วยการหยิบปืนพลุสัญญาณออกมายิงให้กับเลสลี่รู้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็รีบเดินทางกันต่อ เพราะว่ายังไงตรงนี้ก็คงไม่ได้ปลอดภัยมากอยู่แล้ว ซึ่งระหว่างที่กำลังเดินไปเรื่อยๆ รอบๆพวกเขามันก็มีซากอาวุธของพวกเยอรมันเต็มไปหมด และบางช่วงก็มีศพของทหารและก็ศพม้าแซมๆอยู่บ้าง เพื่อไม่ให้วิตกกังวลมากเกินไปสองพลทหารเพื่อนรักก็เลยหาเรื่องสนุกคุยกันมาตลอด ซึ่งก็ยังดีที่เรื่องพวกนั้นมันทำให้พวกเขาไม่เครียดกันได้บ้างทว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่เดินเท้ามุ่งหน้ากันมาต่อสักพัก เบรกกับสกอร์ฟิลก็ได้เดินมาเจอบ้านหลังหนึ่งกลางสนามรบ และเพื่อจะเช็คให้ชัวร์ว่าในบ้านมีศัตรูอยู่ไหม ทั้งสองคนก็เลยแบ่งหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกันคนละทาง จนกระทั่งพอเช็คดูรอบบ้านดูแล้ว ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีพวกไหนอยู่กันสักคน ไม่หนำซ้ำทั้งของกินของใช้ก็ไม่เหลือสักอย่าง โดยที่ข้างในบ้านมันก็มีแต่ซากปรักหักพังจากสงครามเท่านั้นแหละ ยังดีในตอนที่สกอร์ฟิลเขาเดินไปเช็คตรงโรงนา ดูเหมือนว่าพวกเยอรมันมันก็จะเหลือวัวตัวหนึ่งเอาไว้ และที่โชคดีมากๆ มันก็มีใครจากไหนไม่รู้รีดนมวัวใส่ถังเอาไว้ให้ด้วย สกอร์ฟิลที่เห็นเขาก็เลยใช้มือตักสดขึ้นมาอย่างชื่นใจ รวมถึงเขาเองก็ได้กรอกนมทั้งหมดใส่ขวดน้ำติดตัวไปด้วย เพราะว่ายังไงในขวดน้ำเขามันก็ไม่เหลือน้ำเปล่าอยู่แล้วทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆบนหัวพวกเขามันก็ได้เกิดเหตุการณ์เครื่องบินไล่ยิงกัน แถมหลังจากที่มีเครื่องบินลำหนึ่งถูกยิงจนร่วง ปรากฏว่าไอ้เครื่องบินลำที่ว่านั้น มันก็ได้บินมาตกลงตรงโรงนาที่เบรกกับสกอร์ฟิลยืนอยู่พอดี ด้านสองเพื่อนรักก็เลยต้องรีบวิ่งหนีตายกันอย่างสุดตีน แต่ยังไงซะพอเสียงมันเงียบไปแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงทหารคนหนึ่งร้องให้ช่วย เบรกกับสกอร์ฟิลก็เลยช่วยกันลากนักบินคนนั้นออกมาก่อนที่จะถูกไฟคลอกตาย แล้วก็ถึงแม้เบรกจะไม่รู้ว่านักบินคนนี้เป็นทหารฝั่งไหน แต่ในเมื่อหมอนี่ก็ขอให้เราช่วย ถึงแม้สกอร์ฟิลจะบอกให้ฆ่าหมอนี่ให้มันจบๆไปซะ เพื่อที่ว่าไอ้เจ้านักบินจะได้ไม่ตายอย่างทรมาน แต่ตัวเบรกก็ยังยืนกรานไล่เขาไปเอาน้ำมาช่วยนักบินคนนี้ สกอร์ฟิลที่ขัดอะไรไม่ได้ เขาก็เลยรีบวิ่งไปเอาน้ำมา แต่พอเขาหันหลังกลับมาดูเบรก ปรากฏว่าไอ้เจ้านักบินชั่ว มันก็ได้ใช้มีดแทงใส่เบรกไปแล้ว และถึงแม้สกอร์ฟิลเขาจะลงมือยิงจัดการกับไอ้หมอนั่นโดยมือเขาเองทว่าในตอนที่เขามาดูอาการเพื่อนรัก ปรากฏว่าเบรกก็ดูจะเสียเลือดเยอะมากๆ และไม่ว่าสกอร์ฟิลจะพยายามดึงตัวเบรกขึ้นมากี่ครั้ง ดูเหมือนว่าจากแผลถูกแทงเมื่อกี้ มันก็คงทำให้เบรกเขาไม่เหลือแรงจะหนีไปไหนแล้ว ซึ่งระหว่างที่พระเอกของเรากำลังหาทางช่วยเบรกอย่างสุดชีวิต สีหน้าของเบรกก็ค่อยๆซีดเซียวลงไปพร้อมกัน หนักไปกว่านั้นเบรกที่เหมือนจะรู้ว่าเขาคงไม่รอด มันก็ทำให้เขาถอดใจบอกให้สกอร์ฟิลล่วงหน้าไปก่อนเลย แต่ทางด้านสกอร์ฟิลที่ไม่อยากทิ้งเพื่อนรัก พระเอกของเราก็ยังดื้อพยายามจะหิ้วร่างของเบรกไปด้วย แต่สุดท้ายเขาเองก็ทำไม่ไหว รวมถึงตัวเบรกก็ได้พูดทิ้งท้ายกับเขา ว่าในตอนที่ไปถึงนายจะรู้เองว่าใครคือโจเซฟ เพราะพี่ชายฉันก็เหมือนฉันเป๊ะๆแค่แก่กว่าแค่นั้นทว่าเบรกถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย แต่พอถึงเวลาจริงๆ มันคงไม่มีใครหน้าไหนไม่กลัวความตายหรอก เขานั้นได้ร้องไห้ถามเพื่อนรักว่าเขากำลังจะตายใช่ไหม ฉันยังไม่อยากตายเลยนะ ระหว่างที่พูดเบรกก็ได้หยิบลูกแม่มากอดเอาไว้ พร้อมกับที่เขาก็ได้ขอร้องให้สกอร์ฟิลเขียนจดหมายบอกแม่เขา ว่าเขาเองน่ารักทุกคนในครอบครัวมากๆ และสุดท้ายเบรกก็ให้สกอร์ฟิลสัญญาว่านายรู้เส้นทางใช่ไหม ซึ่งถึงแม้จะเสียใจ พระเอกของเราก็ยังพูดรับปากไปว่าเขารู้ดี โดยที่สกอร์ฟิลเขาก็ได้สาธยายให้กับเพื่อนรักฟังว่าจะไปตรงไหนและทำอะไรบ้าง แต่สุดท้ายพอเขาได้พูดจบ ปรากฏว่าเบรกเพื่อนรักก็ได้แน่นิ่งไปในอ้อมแขนของเขา ซึ่งพอสกอร์ฟิลได้รู้ว่าเพื่อนได้จากไปแล้ว เขาเองก็ได้เสียใจร้องไห้ปล่อยโฮออกมา แล้วก็ในตอนที่สกอร์ฟิลกำลังจะลากร่างของเพื่อนไปฝัง ในตอนนั้นเองก็ได้มีทหารอังกฤษที่เป็นพวกเดียวกันโผล่มา และชายที่เหมือนจะเป็นหัวหน้า เขาก็ถามสกอร์ฟิลว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พระเอกของเราก็เลยยอมเล่าให้ฟังทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องภารกิจที่นายพลมอบหมายเขามาส่งจดหมาย ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆที่สมิธหัวหน้าทหารคนนี้ พอเขาได้ไปเช็คกับขบวนรถดูแล้ว ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ผ่านจุดที่กองพันดีวอนสองอยู่ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ไปส่งมันก็พอจะอ้อมไปได้ และถึงแม้เมื่อกี้สกอร์ฟิลเขาเพิ่งจะเสียเพื่อนรักไปหมาดๆแต่ยังไงซะสมิธก็บอกว่าเขาคงไม่เหลือเวลาโศกเศร้ามากนัก เพื่อจะไปให้ทันสมิธเขาก็เลยฝากสกอร์ฟิลขึ้นไปกับขบวนรถด้วย และถึงแม้ระหว่างทางมันจะมีจังหวะที่รถติดหล่มอยู่บ้าง แต่ทว่าหลังจากที่สกอร์ฟิลขอร้องให้ทุกคนมาช่วยกันดัน เนื่องจากตัวเขาเองจะเสียเวลามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว สุดท้ายถึงแม้ทุกคนจะไม่รู้ว่าสกอร์ฟิลเป็นใครมาจากไหน แต่พอได้เห็นความมุ่งมั่นของมันนี่ทุกคนก็เลยฮึดสู้จนช่วยกันดันรถหลุดจากโคลนมาได้ พอได้กลับมาขึ้นรถมันก็เลยมีทหารคนหนึ่งถามพระเอกของเรา ว่านายกำลังจะไปไหนกันแน่เนี่ย ฝั่งสกอร์ฟิลที่ได้พวกนี้ช่วยเอาไว้ เขาก็เลยยอมเล่าเรื่องภารกิจของตัวเองให้ฟัง และพอทหารทั้งรถได้ฟังเรื่องภารกิจของสกอร์ฟิลซึ่งถ้าเกิดเขาทำไม่สำเร็จทหารกว่าพันคนก็ต้องตายอย่างเปล่าประโยชน์ มันจึงไม่แปลกอะไรที่ทหารแต่ละคนจะอึ้งกันมากๆ แต่ยังไม่ทันจะไปไหนได้ไกลขบวนรถก็จอดอีกแล้ว และในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับสกอร์ฟิลมากๆ เนื่องจากตัวสะพานที่มันต้องใช้ข้ามเดินทางไปส่งเขา พอได้ไปเห็นตอนนี้ปรากฏว่าสะพานมันก็ขาดไปแล้วทำให้สมิธไม่สามารถข้ามไปส่งพระเอกของเราได้ ยังไงสกอร์ฟิลก็ต้องเดินทางไปคนเดียว สมิธเขาก็เลยเลือกบอกลากันตรงนี้ และพอขบวนรถของสมิธได้จากไป ฝั่งสกอร์ฟิลด์ที่เหลือตัวคนเดียว เขาก็ตัดสินใจเดินเลาะขอบสะพานเพื่อจะข้ามไปฝั่งตรงข้าม แต่ในตอนนั้นจู่ๆมันก็มีพวกศัตรูยิงมาใส่เขา โชคอย่างดีที่พระเอกของเราก้มหลบได้ทัน บวกกับที่ตรงนั้นมันก็มีที่ให้หลบกระสุนอยู่พอดีทำให้สกอร์ฟิลด์ที่รอดตายมาได้เขาก็เลยยิงสวนกลับไปบ้าง ซึ่งในการต่อสู้รอบนี้พระเอกของเราที่ใจเด็ดโคตรๆตัวเขาก็ได้ลุกยิงกราดกระสุนไปใส่ข้างบนอย่างไม่ยั้งรวมถึงพระเอกของเราที่มั่นใจว่าหมอนั่นต้องถูกเขายิงไปแล้ว สกอร์ฟิลด์เขาก็เลยขึ้นมาเช็คว่าหมอนั่นมันตายแล้วไหมทว่าพอได้เปิดประตูมาเจอหน้ากัน ทั้งสองฝ่ายก็ได้แลกกระสุนใส่กันไปคนละนัด โดยก็เป็นฝั่งพระเอกของเราที่ยิงซ้ำจนสามารถจัดการกับทหารตรงหน้าไปได้ แต่เขาเองก็ถูกหมอนี่ยิงเข้าเต็มหัวเหมือนกัน ซึ่งก็ยังดีที่สกอร์ฟิลด์เขาสวมหมวกเหล็กมาด้วย หมวกของเขามันก็เลยช่วยบังกระสุนเอาไว้ได้ แต่ยังไงซะในตอนที่ถูกยิง แรงของกระสุนมันก็ได้ทำให้เขาตกบันไดลงมาจนสลบเหมือนกัน และกว่าที่เขาจะฟื้นมันก็ถึงเวลาช่วงค่ำกันแล้ว ซึ่งช่วงเวลากลางคืนของสงคราม มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทหารทั้งสองฝั่งออกมารบกันอย่างดุเดือดมากๆ เรียกได้เลยว่ารอบๆตรงจุดที่สกอร์ฟิลด์เขาอยู่ มันก็มีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังรายล้อมเขาเต็มไปหมด แม้กระทั่งในตอนที่สกอร์ฟิลด์เขาวิ่งหนี มันก็ยังมีเครื่องบินบนฟ้าบินถล่มยิงปูพรมลงมาข้างล่างอีก และสุดท้ายที่มันหนักที่สุดก็คือในตอนที่สกอร์ฟิลด์เขาเดินมาเจออาคารที่กำลังถูกไฟไหม้ จู่ๆก็ได้มีทหารคนหนึ่งเดินมาตรงหน้าเขา และยังไม่ทันจะรู้เลยว่าหมอนั่นเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า ปรากฏว่าทหารคนนั้นก็วิ่งมายิงใส่พระเอกของเราก่อนซะแล้ว ฝั่งสกอร์ฟิลด์ก็เลยต้องวิ่งหนีตายหลบตามซอกอาคารมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในตอนที่เขาตัดสินใจมาหลบตรงใต้อาคาร ในจุดที่สกอร์ฟิลด์เขาลงมาซ่อน มันกลับได้มีผู้หญิงคนนึงแอบอยู่ก่อนแล้ว และทันทีที่เธอได้เจอพระเอกของเรา ตัวเธอเองก็มีสีหน้าท่าทางที่หวาดกลัวมากๆ ซึ่งเธอก็พยายามขอร้องบอกให้สกอร์ฟิลด์อย่าทำอะไรเธอเลย สกอร์ฟิลด์ก็เลยรีบตอบไปว่าเขาไม่ทำอะไรเธอหรอก เขาแค่อยากรู้ว่าตรงนี้มาถึงแถบอีคัสแล้วไหม เนื่องจากเขาเองก็ต้องเดินหน้าไปที่กรีนเซลวูดต่อ ผู้หญิงคนนี้ที่น่าจะเป็นคนพื้นที่ เธออาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาต้องไปทางไหน เพื่อตอบแทนที่สกอร์ฟิลด์ไม่ทำอะไรเธอ หญิงสาวก็เลยยอมบอกกับสกอร์ฟิลด์ให้เขาเดินลัดเลาะไปตามแม่น้ำเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเอง อีกอย่างพอเธอได้เห็นว่าสกอร์ฟิลด์บาดเจ็บ เธอก็เลยช่วยทำแผลให้กับสกอร์ฟิลด์ไปอีก ซึ่งในตอนนั้นจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งร้องขึ้นมาพอดี พระเอกของเราที่บังเอิญพกนมติดตัวมาด้วย เขาก็เลยส่งต่อนมในขวดให้กับผู้หญิงตรงหน้า เพื่อที่ว่ามันจะพอทำให้เด็กคนนี้อิ่มท้องได้บ้าง และหลังจากที่เขาเสร็จธุระสกอร์ฟิลด์ก็เดินหน้าทำภารกิจของเขาต่อทว่ายังไม่ทันจะไปถึงแม่น้ำตัวเขาเองก็โชคร้ายบังเอิญเจอกับพวกทหารเยอรมัน ตอนแรกพระเอกของเราที่ไม่ได้อยากฆ่าใคร และด้วยความที่ทหารเยอรมันก็คงเมากันอยู่ สกอร์ฟิลด์ก็เลยใช้จังหวะที่หมอนี่เดินเข้ามาคนเดียว พุ่งเข้าไปจับหมอนี่แล้วก็บอกให้มันเงียบปากเอาไว้ แต่ยังไงซะทหารตรงหน้าเขามันก็ตะโกนร้องให้เพื่อนมาช่วยอยู่ดี สุดท้ายเมื่อเลือกอะไรไม่ได้ ระหว่างที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ พระเอกของเราก็เลยต้องจำใจลงมือสังหารทหารตรงหน้า และต่อมาระหว่างที่เขากำลังวิ่งหนี ฝั่งเยอรมันที่รู้ตัวแล้วว่ามีทหารอังกฤษคนหนึ่งหลุดเข้ามาได้ พวกมันก็เลยตามยิงไล่หลังสกอร์ฟิลด์มาแบบติดๆจนในท้ายที่สุดสกอร์ฟิลด์ที่วิ่งหนีตายมาอย่างไม่คิดชีวิต เขาเองก็ได้พลาดท่าตกลงมาในแม่น้ำซึ่งสกอร์ฟิลด์ก็เกือบจะตายจากน้ำในแม่น้ำที่มันเชี่ยวมากๆไปซะแล้ว แต่ทว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันตายของเขา เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเขาก็ยังรอดตายมาได้อยู่ดี อีกอย่างระหว่างที่พระเอกของเรากำลังหมดหวัง ในตอนที่เขาเลือกเดินมุ่งหน้าต่อไปด้วยความว่างเปล่า ในที่สุดสกอร์ฟิลด์ก็ได้มาเจอเข้ากับกองทหารอังกฤษกองหนึ่งซึ่งทหารพวกนั้นก็กำลังนั่งฟังคนร้องเพลงอย่างตั้งใจ แล้วก็หลังจากที่การร้องเพลงมันได้จบลง พอมีคนหันมาเจอสกอร์ฟิลด์ในสภาพที่โคตรจะอิดโรย พวกเขาก็ต่างถามว่าเอ็งเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย ฝั่งพระเอกของเราที่เกือบจะหมดแรงอยู่แล้ว เขาก็เลยตอบไปอย่างแผ่วเบา ว่าเขาได้รับภารกิจมาจากนายพลให้เดินทางมาส่งข่าวให้กับกองพันดีวอนสองและนี่ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์สำหรับพระเอกของเรามากๆ เนื่องจากกองทหารที่เขากำลังคุยด้วยอยู่นี้ พวกเขาทุกคนก็อยู่ในกองกำลังดีวอนสองซึ่งก็เหมือนจะเป็นกองร้อยสุดท้ายที่กำลังจะถูกเรียกตัวไปเสริม พอรู้แบบนั้นสกอร์ฟิลด์ก็เลยรีบถามว่านายพลแมคเคนซี่อยู่ไหน พวกทหารก็เลยบอกว่าท่านนายพลน่ะอยู่ตรงแนวหน้า ไปกับพวกเราสิ ยังไงพวกเราก็ต้องไปตรงนั้นอยู่แล้ว ถ้าว่าหลังจากที่ได้รู้ว่านายพลแมคเคนซี่กำลังจะสั่งโจมตี มันก็หมายความว่าสกอร์ฟิลด์เขาคงเสียเวลาอึดอัดยืดยาดไม่ได้แล้ว พระเอกของเรารีบใช้แรงที่เหลืออย่างน้อยนิด วิ่งแซงทหารในแถวทุกคนเพื่อไปยังแนวหน้า พอมาถึงแล้วเขาก็ได้ถามกับทหารยศสูงคนหนึ่งว่านายพลแมคเคนซี่อยู่ไหน เขาได้รับภารกิจมาจากนายพลอีริมอลให้มาส่งสารบอกให้นายพลแมคเคนซี่หยุดการโจมตี แต่ที่โชคร้ายก็คือทหารยศสูงตรงหน้าเขาไม่ได้สนใจพระเอกของเราสักนิด อีกอย่างเขาเองก็ไม่เชื่อว่านายพลจะสั่งให้ถอยทัพ เนื่องจากตอนนี้ทัพของเราก็ไล่ต้อนพวกเยอรมันจนจนมุมแล้ว ซึ่งไม่ว่าสกอร์ฟิลด์จะพยายามอธิบายแบบไหน มันก็ไม่มีใครเชื่อเขาทั้งนั้นซ้ำร้ายระหว่างที่กำลังตามหานายพลแมคเคนซี่ฝั่งเยอรมันที่คงรออยู่แล้ว พวกมันก็ได้เปิดฉากโจมตีใส่ทัพอังกฤษ จนทำให้การตามหาตัวนายพลแมคเคนซี่ยุ่งยากกว่าเดิมเข้าไปอีก อีกอย่างเส้นทางที่ต้องใช้วิ่งไปหานายพล มันก็มีกองทัพแนวหน้าขวางอยู่เต็มไปหมด จะให้ทนรอพวกนั้นย้ายไปก่อนก็คงจะไม่ไหวทำให้สุดท้ายพระเอกของเราที่ไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว เขาก็เลยเป็นคนเปิดฉากปีนขึ้นมาวิ่งข้างบน โดยที่สกอร์ฟิลด์ก็ไม่สนคำห้ามของใครทั้งนั้น บวกกับที่ในตอนนั้นเองสัญญาณสั่งให้บุกมันก็ดังพอดี ทหารอังกฤษแนวหน้าทั้งหมดก็เลยพากันวิ่งกรูขึ้นมาโจมตี ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้มันก็โคตรจะวุ่นวายเสี่ยงตายอันตรายสุดๆไปเลย โดยสกอร์ฟิลด์พระเอกของเราเขาก็ได้วิ่งฝ่าทั้งดงกระสุนดงระเบิด หรือแม้กระทั่งดงทหารทั้งฝ่ายศัตรูแล้วก็พวกเดียวกันผ่านมามากมาย ระหว่างทางก็มีชนพวกเดียวกันจนล้มไปบ้าง แต่สกอร์ฟิลด์ก็ยังไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมาวิ่งมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ และแล้วสุดท้ายเขาก็วิ่งมาถึงจุดสั่งการของนายพลแมคเคนซี่ได้สำเร็จ แต่ถึงแม้จะวิ่งมาถึงแล้วทหารยามข้างหน้าก็ยังไม่ยอมให้เขาเข้าไปอยู่ดี นั่นก็เลยทำให้สกอร์ฟิลด์ต้องใช้แรงจัดการกับทหารยามพวกนั้น ในท้ายที่สุดพระเอกของเราก็เลยสามารถส่งจดหมายถึงมือของนายพลแมคเคนซี่สำเร็จจนได้ และถึงแม้ในตอนแรกนายพลแมคเคนซี่จะไม่ฟังเขา แต่พอตัวนายพลได้อ่านจดหมาย บวกกับคำบอกอย่างมั่นใจของสกอร์ฟิลด์ว่านี่มันคือกับดักของพวกเยอรมัน โดยที่พวกมันก็ได้เตรียมทั้งปืนใหญ่แล้วก็เครื่องบินรอเราไว้อยู่แล้ว สุดท้ายหลังจากที่นายพลแมคเคนซี่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ในที่สุดเขาก็ได้สั่งให้มือขวาของเขาสั่งหยุดการโจมตี โดยที่ถึงแม้เขาเองจะเสียดายโอกาสนี้มากๆ แต่เพื่อแลกกับทหารกว่าพันชีวิต การล้มเลิกสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันก็คงจะคุ้มค่าแล้วแหละ และแล้วหลังจากที่สกอร์ฟิลด์เขาสามารถทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วง อย่างสุดท้ายที่เขาต้องจัดการ ก็คือการตามหาตัวโจเซฟพี่ชายของเบรก ซึ่งสกอร์ฟิลด์ก็ได้รู้มาจากฮาเบอร์มือขวาของนายพลแมคเคนซี่ว่าโจเซฟน่าจะอยู่ที่หลังหน่วยพยาบาล พระเอกของเราก็เลยไม่รอช้ารีบเดินตรงมาหาโจเซฟ และพอเขาได้เจอโจเซฟ หลังจากโจเซฟได้รู้ว่าสกอร์ฟิลด์มาจากหน่วยไหน เขาก็ได้ถามว่าอย่างดีใจ ว่าอย่างนี้สกอร์ฟิลก็ต้องรู้จักเบรกน้องชายเขาสิถ้าว่าเบรกที่ทำอะไรไม่ถูกเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งและสุดท้ายเขาก็ได้กล่าวขอโทษโจเซฟโดยได้บอกไปว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเขาขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเบรกไว้ได้พอพูดจบพระเอกของเราก็ได้ยื่นเหรียญกล้าหาญของเบรกไปให้กับโจเซฟทำเอาโจเซฟที่พอจะรู้ว่าน้องชายเขาได้จากไปแล้วเขาก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจซึ่งโจเซฟก็รู้สึกขอบคุณสกอร์ฟิลเรื่องนี้มากๆเขาก็ได้เอ่ยปากถามว่านายมีชื่อว่าอะไรพระเอกของเราก็ได้ตอบว่าเขาน่ะชื่อว่าวิลเลียมสกอร์ฟิลรวมถึงในตอนที่จะหันหลังเดินจากไปสกอร์ฟิลก็ได้กลับมาบอกว่าเบรกเขาเป็นคนดีมากนะเขาสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นตลอดและที่สำคัญที่สุดเบรกเป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้จากเรื่องเมื่อกี้โจเซฟก็ได้ดีใจมากๆที่เบรกเขามีเพื่อนดีๆอย่างพระเอกของเราอยู่ด้วยก่อนจะแยกกันไปทั้งสองคนก็เลยจับมือเพื่อขอบคุณซึ่งกันและกันหลังจากนั้นสกอร์ฟิลที่ผ่านเรื่องราวอย่างเหน็ดเหนื่อยมามากมายตัวเขาก็เดินมานั่งที่ต้นไม้ต้นหนึ่งคนเดียวพร้อมกับที่สุดท้ายพระเอกของเราก็หยิบรูปถ่ายออกมาดูโดยรูปที่ว่านั้นมันก็เป็นรูปของภรรยาแล้วก็ลูกสาวเขาซึ่งสกอร์ฟิลก็ดูจะรักพวกเขามากๆและเขาก็หวังว่าอีกไม่นานนี้ตัวเขาเองจะได้กลับไปเจอครอบครัวที่เขารักที่สุดแล้วพร้อมกับที่ในท้ายที่สุดตัวหนังก็ได้จบลงไปด้วยฉากนี้นี่เองครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มหาสงครามสะเทือนโลกโดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปดจุดสอง คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ